ที่เขามองว่าความรักเนี่ยมันไม่สามารถมันไม่ต้องจะเป็นเฉพาะหญิงชาย
เราจะได้มีความรักที่สมบูรณ์แบบภายใต้กฎหมาย
เราไม่ว่าจะอยู่อาชีพอะไรต้องยอมรับความตัวเองให้ได้ก่อน
อืม
ครับอย่าไปแคร์สายตาหรือจะไปแคร์คนที่เขายังมองเห็นต่างอยู่
ที่ได้จดปากกาลงไปในเอกสาร
มันรู้สึกตรงนี้แล้วรู้สึกตื่นเต้นแล้ว
อา
ตื่นเต้น
ก็ดีใจมันกับอ่าเราได้สิ่งที่เราปรารถนาแล้วเนี่ยครับก็มันก็เป็นสิ่งที่ว่าอ่าเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าเราอนาคตต่อไปเนี่ยเราจะสามารถใช้ชีวิตคู่ได้อย่างสมบูรณ์แบบโดยที่มีกฎหมายที่รองรับเราแล้วก็ชาว แอล จี บี ที ทุกคนนะครับ
ค่ะ
เรารอคอยวันนี้มานานแค่ไหนแล้ว
หกปีครับ
หกปีครับตั้งแต่คบกันก็อยาก
ตั้งแต่เริ่มคบกัน แล้วก็เริ่มไปแบบ
จดแจ้ง
จดแจ้งเพื่อเป็น
อ่ามี อ่า
ผลักดันกฎหมายสมรสเท่าเทียม ก่อนจะมาถึงวันนี้ก็มีการไปจดแจ้งมาทั้งหมด สามครั้ง
สามครั้งครับ
กับ สาม สำนักงานเขต
ครับ
อืม
ต้องขอบคุณทุกทุกทุกฝ่ายที่ช่วยกันผลักดันแล้วก็เห็นความสำคัญของอ่า
ความรัก
ความหลากหลายทางเพศที่จริงๆที่มีความรักไม่ว่าจะเป็นชายหญิงก็ตามเนี่ยที่เขามองว่าความรักเนี่ยมันไม่สามารถมันไม่ต้องจะเป็นเฉพาะหญิงชาย
อืม
เพราะว่าความรักเนี่ยมันเกิดได้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างและเป็นสิ่งที่สวยงามและเป็นสิ่งที่ดีงามเพราะฉะนั้นคนที่เขาผลักดันเนี่ยคือเขาเห็นความสำคัญตรงนี้ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนที่เขาช่วยกันผลักดันกฎหมาย
อืม อืม
รู้สึกดีใจมากที่เราสองคนแล้วก็ทุกๆคนที่เป็น แอล จี บี ที คิว จะได้ใช้กฎหมาย
ดูแล
ดูแลคู่รักแล้วก็
อยู่ด้วยกัน
เราจะได้มีความรักที่สมบูรณ์แบบภายใต้กฎหมาย
ก็จะจัดงานแต่งเล็กๆครับที่บ้านแล้วก็อ่าสร้างบ้านใหม่ที่ที่ที่อยู่ที่พัทลุง
เหมือนไป
อืม
อืม
ครับผม
ครับ
แล้วก็จะไปทำอะไรให้นะ
อ่ะแล้วก็ทุกทุกอย่างที่ที่เป็นสิทธิ์ของ
สิทธิ์
ไปเขินไป
ราชการนะ ใช่ครับ <laughs> เป็นสิทธิ์
อา นี่
ก็เป็นเรื่องที่จะต้อง
ครับ
ต้องทำดำเนินการแล้วก็เพราะว่าในในในอย่างที่อื่นอ่ะเราเขียนของเขาสถานะคือเป็นพี่ชายเพราะว่าตามกฎหมายมันคู่สมรสไม่ได้
ดำเนินการต่อ
ครับ
อืม
เราก็ต้องเขียนเป็นหลอกๆว่าเป็นพี่ชายไว้ก่อนเนี่ยเราต้องไปแก้ไขว่าจากพี่ชายเป็นคู่สมรส
อื
ครับ
อืม
ม
ต้องถามถึงหน่วยงานนิดหนึ่ง วันนี้เราบอกหน่วยงานของเราไหมใส่
เออ Open ไหมคะ?
ครับ
ใส่ชุดมาเลยวันนี้เออ
ครับ <laughs> บอกเลยครับว่าเพราะว่าบอกเขาว่าบอกว่าเมื่อเช้าว่าจะมาจดทะเบียนวันนี้ครับขออนุญาตมาจดทะเบียน
บอกครับ
อืม
อ่าแล้วก็คือสาธารณสุขมาแล้วบอกว่าอย่ามองว่าคือตอนเนี้ยมันเปิดแล้วไม่ว่าจะอยู่อาชีพอะไร
ครับ
เราอย่าปิดกั้นตัวเองอ่าเพราะว่าในเมื่อสังคมให้การยอมรับก่อนที่สังคมจะยอมรับเราต้องยอมรับความตัวเองให้ได้ก่อน
อืม
ครับอย่าไปแคร์สายตาหรือจะไปแคร์คนที่เขายังมองเห็นต่างอยู่อันนั้นคือเรื่องของเขาอ่าเราต้องรักตัวเองเคารพตัวเองมันจะเป็นสิ่งที่ดี
อืม อืม
ครับผม
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ